นี่เจ้าโลกมาแล้วสัตว์ นี่นะไอ้มันต้องหวดด้วย มันต้องหวดด้วยมั้ย
โอ้ยไม่หาย
ว้ายสัตว์ โอ้ยเหี้ยเอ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 ้ย เอ้ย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 สัตว์ไม่ได้แดกสัตว์ แดกกระแลบแล้วกู เอ้ยเอ้ย ได้กราบวะสัตว์ได้กราบหรือ เอ้ย
ทิมดิ ทิมดิ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้แดกใครเลยสัตว์
เป็นไรนี่เป็นไอ้นี่ทิมหาย
เออนี่ตกลงสไนหรือมีดวะเนี่ยไอ้เหี้ย
หายแล้วลุกลุกลุก
เฮ้ยนายนายนายคุณชายคุณชายขอสไนเลย กูอยากเล่นสไนเนี่ย
เติม
อืมนะไอ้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 โอ้ ไอ้ไอ้โดนหัวจนได้นะโดนหัวแล้ว
เลย
ไอ้ไอ้ไอ้หัวแตกอีกหนึ่งลายนะหัวแตกอีกหนึ่งลายนะ เอ้ยเหี้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ยโปสัตว์ เหี้ยเอ้ย โปอีกแล้วนะไม่รู้โอ้มีมีดเดียวกันกับกูแล้วสัตว์อุ้ยเจ้าโลกเจ้าโลกนี่นะ โอ้ยิงก็ไม่โดนนะ กูเล็งก่อนนะเฮีย
รับบอลดิเอา
เล็งก่อนเล็งก่อน
เสียบไป
โอ้ย โอ้ กูบอกแล้วหน้ากากกาลีน่ามันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โหยิงหมวกหัวยังไม่แตกเลยนะขนาดเป็น sniper ระดับตำนานอย่างดากอนนอมนะแม่งยังยิงไม่แตกนะ โอ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะกูว่ากูซื้อแม่งเลยดีกว่านะ โอ้ เฮียสองใจสองแดกแกลบแย่สัตว์
นายก่อน
What's name มีกระดูกนะมีจากแก้มตูดนะแก้มตูดหมานะ
เสียบไปดิ โอ้โหลบโอ้โหเสียบดิ
มือไม่ตายเลย
ร้านสวยแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไป
Superman Return ไอ้สัตว์โอ้ย Superman Return เฮีย โอ้ย Superman Return เลย
ดีมาก
นี่ฮะเล่น snipe ไม่เป็นนะ
แพ้แน่
อุ้ยโอ้ย ที อาร์ เอส เสียนะ โอ้โห
ตกลงนี่มันศัตรูหรือว่ากู
ขนาดปืนกูปืน snipe กากๆยังเก็บนะ
แม่เป็นโดนตอนเล็กกับเตเวน ยี่ตุยตัวเล็กอีก
รอแดกปืนเยอะๆนะ เอวของกูเอ้ยเอวของกูเอวของกูเอวของกูโอ้ยสัตว์ปืนหายนะ เนี่ยเฮีย โอ้ยเฮียเอ้ย
ไม่ตาย
แหมแม่งหวังแต่ปืนนะไม่รู้เป็นอะไรนะ อู้โดนด้วย โดนหัวได้อย่างไรวะ โดนหัวได้ไงวะโอ้ยแม่งโคตรล็อกเลยสัตว์ แล้ววะออกไปเลยสัตว์ไม่กล้าออกด้วยวะ
งานเข้ายัง อะไร เนี่ย
นี่ฮะกูไม่เล่นแล้วสไนสัตว์ อืออือกูไม่เล่นแล้วสไนสัตว์เอาสไนมาเถอะ
ตาย
แบ้งไม่ได้สัตว์ ว้ากูมาแล้ว ไอ้ยนี่ไงนี่ไงหัวแตกหัวแตก ตัวเหี้ยว่าสัตว์โอ้โอ้ยหัวแตกได้หนึ่งลายด้วย รู้อย่างนี้กูไปดีกว่านะ จบเกมละ เนี่ยยิงเล่นแม่งเลยจบ game over อีกแล้วนะจบแล้ว